วัฒนธรรมแห่งการกิน วิธีรังสรรค์เมนู สวัสดีครับ วันนี้มาปะกับผมพี่นันเดชจากกระพริบขี้โม้เมืองเหนือ พร้อมทีมงานน้องๆขี้โม้เมืองเหนือทุกคนนะครับ วันนี้พี่นันจะมาเยี่ยกินลำๆให้ ท่านผู้ชมได้ดูผมแล้วนะครับเนอเป็นอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองเขานี่นะครับนี่วัตถุดิบของพี่แนนก็เตรียมมาวันนี้ละ อ่ะนี่นะครับ อ่ะนี่มีหน่อต้มครับนี่พี่แหนนต้มไว้ละนี่นะ อย่างคือเนอเดี๋ยวพี่แหนนจะไปทำเมนูอย่าง ขอพี่น้องโดยไปพอในคลิปนะครับผมไปเลยครับไปไปไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้เมนูที่พี่แหนนจะทำนะครับ มีเดี๋ยวพี่แหนนจะทำยำหน่อนะครับเนอะยำหน่อ จะมีอันนี้จะมีหน่อต้มแล้วนะครับพี่แหนนต้มมาละจะมีเครื่องเครื่องใส่ก็มีหอมขาวหอมแดง พริกหนุ่มพริกแด่ แล้วก็มีผักป้อม ผักป้อมแล้วก็อันนี้เป็นใบ ปูเลยนะครับเนอะใบขิงพี่แหนนหมูหมี เปิ้นกินปูเลยกันเนี่ยครับคนไทยเปิ้นคำว่าเป็นไผ่ใบไผ่ และแผ่นรองของเราก็คือนี่นะครับน้ำปูนี่นี่ครับนี่ นี่ครับของแต้ๆเลยนะครับนี่ดำคือเลือหอมจัดๆนะโอ้
Okay.
โห เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แหนนจะเอาพริกกับหอมไปคั่วไว้ก่อนนะครับเนี่ย เดี๋ยวนี้พี่แหนนตั้งหม้อไว้ให้ละ เอาละใส่ไปเลยหอมขาวนะครับนี่ใส่ไปเลย อันนี้หอมแดง เอาพริกใส่ก่อนก็ได้ครับ พริกแดงใส่ไปเลย พริกแดงใส่ไปเลย หอมแดงใส่ไปเลย อันนี้ต้องการให้นี่ผ่าให้หน่อยครับ ให้มันสุกบุย อันนี้บัตตอนเปิ้ล <laughs> เดี๋ยวมันจะบัตตอนโลดแหน่มันสุกจ้าหัวย่อยอ่ะ อันนี้เนยเนยสูตรพี่แหนนี่นะได้กินหม้อขนาดนี้ ที่จริงพี่แหนนจะจีเอาก็ได้นะครับแต่ว่าพี่แหนนนั้นเอาอีดีกว่า จีแล้วพี่แหนนจะได้แกะกับแกะบอยมันจะจ้าครับนะได้กินครับละ เยี่ยนนะครับเนยประเดี๋ยวนี้แหนนแล้วพี่แหนนก็จะอัน คั่วให้มันสุกก่อนเนาะ แล้วอย่างไรพี่แหนนจะไปอัน ซอยหน่อก่อน จะไปซับหน่อก่อนครับ ครับท่านผู้ชมประเดี๋ยวนี้พี่แหนนจะซับหน่อก่อนนะครับเนอะเดี๋ยวรอสักกำเด็ดได้กินแล้วเนื้อนี่นะพี่แหนนจะซับซับซับอันนี้ก่อน พริกกับคั่วไว้หั่นนะ ซับหน่อตัว นาฬิกานี่ก็ดังแท้แต่ให้แต่งให้โชว์เปิ้นแกหา เอาเยเนอเอาบรรลุกับนี่เนอปะโท นี่เนอครับนี่ ถ้าอยากให้มันเป็นก้อนก็ ฟันให้หน่อย เนี่ยครับเอียเนอร์เอียเนอร์กินบอมนะ <laughs> ชุดพี่แนนนี่กินบอมขนาดนั้นนี่ เนี่ยเดี๋ยวมือขวางไม้มาเพิ่มกำ โคนหอม <laughs> นั่นแน่อันนี้ก็ดีโกนนะครับนี่ นี่ครับ สับสับสับผมกำ นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอสักกำนะครับเดี๋ยวมาติดตามพี่แนนอันนี้แล้วพี่แนนจะยำให้พอนะครับว่าเขาจะใส่อย่างพ่องนี่พี่แนนจะตำพริกก่อนนะครับ ซับหน่อแล้วพี่แนนจะไปตำพริก นะครับเนาะแล้วคอยติดตาม ต่อไปครับขั้นตอนต่อไป แล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้พี่แนนซับหน่อเรียบร้อยแล้วเนิ่มเดี๋ยวนี้นะเรียบร้อยละแล้วพริกพี่แนนก็ชุกแล้วนี่เดี๋ยวนี้นะ โทษเดี๋ยวพี่แนนจะเอาพริกออกก่อนเด้อ พริกก็ชุกแล้วเนี่ยเนาะ เนี่ยสองขั้นตอนนะคนเดียวนี่ต้องแยกแบบโอ้ยนี่นี่อันนี้พี่แนนได้กินนะ เอาละอันเอาพริกออกแล้วพี่แนนจะเจียวน้ำฮะกับกะปิไว้หน่อยก่อนเด้อครับเด้อ นี่นะมือหรือลูกตาดคนนี้นี่แบบนี้นะ อ๋ออันนี้ อันนี้เอาตึงพริกตึงหอมเนี่ยนะครับเนี่ยมันหอมดีนะนี่ เจียวน้ำฮะว่าเปล่งน้ำยอมมันนะครับนี่ <coughs> ผมอื่นนี้พี่แนนจะเอา น้ำแห้นะครับลงเจียว เจียวน้ำแห้แล้วก่อนนะครับนี่ เจียวน้ำแห้ก่อน <coughs> แล้วก็ อันที่แคบได้นะครับนี่ กะปินิดหน่อยนะครับ ใส่ไปเลยครับแตวแตวแตววันนี้เนิ่นเร็วพี่แนนจะต้มเจียววันนี้สักกำ แล้วพี่แนนจะตำพริกนะครับแล้วได้พี่แนนจะไม่ยำให้พอนะครับเนอะ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้พี่แนนจะมาตำพริกก่อนนะครับนี่ ตำพริกกับหอม ที่พี่แนนคั่วไว้ตะกี้นะ ตำให้มันเหลกหน่อยแน่ดีๆเนื้อได้แล้วอู้มาโดยนะ <laughs> ต้องมาโชว์ใส่กระดาษเนี่ย เอาพริกนี่มันขี้แกล้งเลยนะตาแกน้อยๆเนี่ย สดใส่ตาบุญ นะครับตามเดียวพี่แนนจะมันยำขึ้นนะครับ กินด้วยก่อนนะครับนี่ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้พี่แนนก็ตำพริกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนอะครับเนอะเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวพี่แนนจะยำแล้วครับนี่ พี่แนนจะยำอันนี้ละเอาเอาพริกเอาก่อนนะ พริกไว้เจียงนี้ก่อน แล้วก็ อันนี้น้ำแห้นะครับนี่ น้ำแห้ที่เกี่ยวไว้อุ่นๆร้อนๆเนี่ยเอาตางบนมาเนอะครับนี่เอาตางลุ่มมันจะเปลี่ยนก้าง <laughs> เดี๋ยวไปก้างมาคำคอแอกแอกนี่เห็นว่าต้องมาแย่เนอะ จะได้ห้องหาคุณหมอที่รักคุณเนี่ย จะได้ไปช่วยยอบแมวมาเถอะถ้าจ้างเขาพอนะนี่จะได้ขอแมวเอาตีนเขาเจ้านะ <laughs> ละต่อไปนี่พระรองครับ อันนี้นี่ยอดมันแตะๆนี่นะนี่ เอาเอาเป็ดแปากกันเนาะ เอานี่แหละครับ
นี่คืออย่างครับพี่แนน
น้ำปูนะครับน้ำปู
น้ำปูนะครับท่านผู้ชม
เป็ดแปากไปเลยครับนี่โอ้แหมหน่อยดิก้า
นี่
เอาจุดคู่ลูกๆนะบอกมองมันครับฮะ โอ้โหหอมง่ายหอมเงาได้ ไปดีแค่เอาข้อเข้าบ่ายใช่กันมาลูก
กลิ่นสุดยอดแต่แต่ครับท่านผู้ชม
นี่พี่แหนนจะ เอาน้ำแรงโคกเนี่ยเอาซอยแล้ว เฮ้ย กินน้ำปูไป นะครับเดี๋ยวพี่แหนนจะยอมแล้วนี่มาเดี๋ยวนี้ เอาเอวน้ำปูมันนั้น มีหน่อย อืม น้ำบอกพอครับ ใส่น้ำทำน้อย แสมปากกูเนอะ เอาคำใหญ่แค่ใหญ่ดีเนี่ยโอ้เอาไปอันบูนปุ่นนี่มัน เสียช่วงโชคนะ เอาอย่างนี้นี่มันเปิงนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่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  เอาน้ำปูหน่อยหน่อย โอ้โห นะครับต้องเอานี่ อืมกระดิพี่เนี่ยจะเอาวันนี้ละ ซอยนี่นะ อันนี้ซอยเลยเนอะครับเนอะ
อันนี้ก็คือใบปูเลยนะครับท่านผู้ชมที่พี่แหนนอู้ตะกี้นะครับเนี่ยครับใบปูเลยครับ
นี่ใบปูเลย ซอยใส่เลย
ใบปูเลยนี่จะช่วยทำให้กลิ่นหอมนะครับ
มีดอันนี้มาหอมเดี๋ยวเปลี่ยนมีดก่อน <laughs> นี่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  นี่นะครับปะโท
เขียงมือไปเลยครับผมเขียงมือ
เอาแบบนี้แล้วครับปะโทปะต้องมีทีดีตองอย่างลำเหลือเนินนี่ปะต้อง <coughs> หันปะต้อง โอ้น้ำลายปะเหี่ยวไว้เฮ้ยจะมากน้ำลายตัวนี้ไปเลยเนี่ย โอ้ อู้ตัวน้ำลายนี่จะย้อยละเนี่ย เอาละเนอะเอาละเนอะนี่เนี่ยผักป้อมนะครับใส่ผักป้อมมาตัวครับ มันหอมหน่อย ข้าวนึ่งโงดเพื่อชากรรมได้ฮะเดี๋ยวจะเอาข้าวนึ่งมาหวดละนี่แน่ ยอมแล้ว มาใช้ถ้วยใช้ถ้วยเดี๋ยวจะหวดคำนี้ละ เนอะจะคลุกเข้าให้มันเข้ากันอีกกำ จะงี้ใบปูเลยให้มันแตกคนตีคนดังนี่มันจะคลอดอกหยมละ ใส่ผักแล้วเป็นจะได้พ่องแต่กล้อง หอมขึ้นมาเห็นจากนากันแน่
สุดยอดแล้วครับพี่แหนนเหมาะครับกินนิดนึงสุดยอดแต่ครับ
ท่าท่าท่า
นะครับยำหน่อสไตล์เหนือสไตล์ปี้หนานขี้โม้เมืองเหนือตากระพริบนะครับท่านผู้ชม
Okay.
ฉายานี้ได้มาอย่างไร รับตาหรือไฟเลี้ยวกว่านี้ดูเขาแบบนะ เขาเพียกพี่แหนนในสมัยแต่ก่อนเนี่ยนะสมัยเป็นหนองอ่อนละเอานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้จะปรุงรสเพิ่มหน่อยนะครับนี่พี่แหนนปรุงรสเพิ่มหน่อย อันนี้ใส่ผงปรุงรสหน่อยนึงครับน้อยเดียวละเป็ดย้อนเอาหน่อยอ่ะ มันค่อนย้อนหมดเลย โอ้ แล้วที่ลืมมาได้นะครับในผงโจโลนี่นะ ลลลลล นี่ผงโจโล อันนี้ใส่ไปเลยหนึ่งช้อน ให้หน่อยอ่ะเนี่ยเนี่ยมันถ้ามันมาได้โจโลนี่มันแบบเป็นท่านะท่านผู้ชม นี่ ของมันโจโลหน่อยนี่ นี่นะครับ กูนกูนกูนเดี๋ยวนี้พี่แนนจะหวดแล้วเนี่ย
อันนี้คือเซตเรียบร้อยแล้วมั้งครับพี่หนาน
อันนี้เรียบร้อยละปรุงรส เรียบร้อยละครบจับหมดแล้วนี่นี่เดี๋ยวนี้นะ
เครื่องปรุงมีตีเนาะครับพี่หนาน
อันตะยะครับเครื่องปรุงของมันนะถ้าท่านผู้ชมคนใดที่จะเอา หอนและจะเอาไปเงี้ยกินนะครับมาพ่อมาพอในคลิปที่พี่แหนนทำนี่นะครับพี่แหนนจะแนะนำวิธีทำวิธีอันนี้ให้ตีแบบได้กินแบบรวดเร็วนะครับ เราไม่ต้องไปไอ้อย่างงมช้ำๆอะไรอย่างละครับ มาพอคลิปพี่แหนนนี่หอนหมด นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้พี่แหนนก็ยำนอไปที่เรียบร้อยแล้วเนอะเดี๋ยวนี้นะ มาพี่แหนนจะกินแล้วเนอะมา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 กินด้วยกันครับ เฮ้ยหอมน้ำปูชดๆนี่บอกบอกกันใช่ไหม โอ้โห อะไรล่ะเอาเอาตอนนี้อันนี้ดำดำเลยนะ โอ้มันลูกติดลูกมือแดงโอ้โหเย็นเข้าไปเชียน อืมอืมอืม อืม มันจะตกไปที่ไหน อืม
ไปเดาไปหนานรสชาติ
ลำเต็ดแตะเนอนี่นะมันหอมเนี่ยปูจดจด เกี้ยวแล้วลืนเหมือนตอนไข่ห้อยแบบเนี้ย อ๋อเกี้ยวแล้วลืนเหมือนตอนไข่ห้อยนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย อืม เพิ่มความเผ็ดหน่อยเอาหัวแจกหัวปังครับ อืมน้ำปูมันไหล น้ำปูเขาลูกที่ไหนแม่เนี่ยมาได้มาแหวะฮะ อืม หอมใบปูเลย หอม น้ำปู หน่อก็หวาน ทุกดอดแต่เนินนี่นะ เนี่ยครับอาหารมันไม่รู้ครับแต่ว่ามันลำเนี่ยครับนี่ มันเหมือนรู้แต่มันลำ <coughs> นะครับ ของกินลำอยู่ที่คนมากนะครับ คนบ่มักให้เปิ้นกินเปิ้นก็ตึงบ่ลำเน้อครับเน้อครับ <laughs> ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้พี่แหนนก็ขอจบลงที่อีก่อนนะครับเน้อ ถ้าอย่างใดพี่แหนนก็ขอฝากช่องน้อยๆขี้โม้เมืองเหนือของพี่แหนนกับทีมงานน้องๆไว้ตัวนะครับเน้อขอเป็นท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็แหมยังก็ขอฝากพี่น้องครับนะครับให้คอมเมนต์เข้ามาช่วยอู้ช่วยจ๋าแนะนำนะครับ กดแชร์กดอย่างออกไปให้ YouTube เปิ้นปล่อยคลิปให้ไปกว้างๆนะครับเนอะเพราะคนเปิ้นจะได้หานักๆนะครับ เพราะบัดเดี๋ยวนี้อาหารพื้นเมืองทางเหนือของเฮานี่มันบ่พอให้มีเท่าใดนะครับ ที่เงียอย่างกันอย่างอี้ที่ออกไป มันบ่กว้างเด้อครับ แล้วก็ขอพี่น้องเป็นกำลังใจให้นะครับ วันท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมครับด้วยขอให้กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์อู้จ๋าขึ้นมาแล้วก็ YouTube เปิ้นจะได้ปล่อยให้ไปกว้างๆไกลๆนะครับ ขอให้อาหารเหนือของเราได้ไปสู่สายตาของท่านผู้ชมตั้งหลายนักๆกว้างๆนะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนของอาหารของพี่น้องทางใต้นะครับเนาะของเปิ้นก็มีแกงไตปลาอย่างครับเปิ้นก็ดังมาข้ามจังหวัดข้ามไปหลายแล้วก็ของพี่น้องทางอีสานเปิ้นก็มีซอยจุซอยหยังอย่างครับ มันก็มีที่เปิ้นดังขึ้นมานักในการที่อันช่วยกันกดเนี่ยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดคอมเมนต์เนี่ยครับถ้าเรากดไปนักๆแล้วก็อัน YouTube เปิ้นจะเปิดให้มันกว้างๆนะครับ อย่างไรพี่แหนนก็ขอฝากตรงนี้ไว้ตัวนะครับเน้ออย่างไรพี่แหนนก็ขอสวัสดีครับวันนี้ครับ